ก็สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ วันนี้ก็เรามีภารกิจมาทำ โรงครัวแล้วก็ห้องน้ำ วัดบ้านกวนบุ่นนะครับเมื่อวานก็อยู่บ้านกกอกทั้งวัน วันนี้ก็มา ประจำอยู่ที่วัดบ้านกวนบุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหน้างานทำอะไรไปบ้างแล้ว ตั้งแต่เช้า ยังไม่ถึงไหนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันนะครับ เรามาดูหน้างานกันนะครับ นี่ ก็ ห้องซักล้างนะครับ ก็เดินท่อเรียบร้อยแล้วก็มี ตรงที่ซักล้างนี่นะครับ ก็มี2หลอด ด้วยกันนะครับ นี่หลอดที่ติดไว้แล้วนะครับ และตรงด้านหลังอีกไว้เพื่อเก็บของเช็คของ1หลอดนะครับ จะเป็นลักษณะงานการเดินท่อนะครับ เดินท่อ PVC สีเหลือง ใส่บล็อก ควบคุมการ ตัดต่อ แล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สวิตช์ไฟ ตรงนี้ก็ จะมีสวิตช์ควบคุมปิดเปิด แล้วก็มีปลั๊กอีกหนึ่งจุด ด้านหน้านี่ก็จะมีหลอดหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ ตรงประตูทางเข้า จะติดตรงต่ำๆนะครับ เพื่อให้ แสงสว่างได้ออกมากระจายออกมา ด้านนอกบริเวณด้านนอกถนน ดูต่อไป เตรียม ผ้าเทปเลยครับผ้าเทป มีดครีม ตรงนี้ก็เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็4หลอดนะครับจะเป็นห้องเก็บของนะครับ เป็นห้องครัวครับตัวนี้ จะกว้างหน่อย เพราะเวลาทำครัวทำอะไรมันต้องใช้แสงสว่างจะ ใช้อยู่4หลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี4หลอดเปิดสวิตช์หนึ่ง2หลอดนะครับ จะมีสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงเสานี้แล้วก็มีปลั๊ก นะครับ และตรงนี้ตรงเสากลางนี่จะมี คัตเอาท์ควบคุมทั้งสองห้องนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะ นำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ช่างศูนย์ก็เชื่อมไฟแล้วครับ สีเข้าสีเด้อเชื่อมดีๆ ส่วนห้องน้ำเราก็จะต้องวางแผนห้องน้ำ ต่อนะว่าครับก็จะเอายังไง ส่วนตรงนี้ด้านหน้าก็จะมีอีกหนึ่งหลอดแสดงว่าด้านหน้านี่โรงซักล้างกับโรงห้องครัวนี่ จะ มีหลอด2หลอดนะครับ ส่วนห้องน้ำนี่ก็จะมีอยู่ จะมีหลอดอยู่3หลอดนะครับ3ห้องกับ3หลอด ด้านหน้าหลอดหนึ่งแล้วก็ตรง ห้องเบาเนี่ย1หลอด ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ เมนเราจะเดินเมนมาตามร่องนี่ครับมาถึงนี่เลย ถึงจุดนี้เลยเพื่อรอไว้อนาคต จะมีอาคารต่อไปโน่น ตรงป่านู้นนะครับน่าจะมีอาคารต่อไป ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปมาให้ท่านได้ดูก่อน ไกลๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับชมแล้วอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ